กับบั้งไฟที่อยู่บนฐานนะครับ ทีมงาน ส.แทรคเตอร์นะครับ พี่น้องเบิ่งนำกัน ลุ้นไปนำกันนะครับ ผลงานสิเป็นแบบใดนะครับ
บ่ได้เรียนบ่ครับ
สร้างเท่าใดนะ
บ่ได้เรียน บ่ได้เรียน
สร้างเท่าใดนะ 24 สร้าง 24
ส.แทรคเตอร์นะครับ ส.แทรคเตอร์
นี่พ่อแม่งามแฮงแท้ หาง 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 โอ้ย สุดยอดเลยวะ
การเดินทางดีมาก
แค่สิบ่นั่งฐานเลย ปล่อยปุ๊บๆ ไปเลย
สุดยอดลำโตนะคะ
เอา
ระบบโตไข่นี่เพิ่นบ่ต้อง
อ้าว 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 อ้าว
ข้อเป็นเกลียวนะคะ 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 จังหวะสุดท้ายนะคะ
สูงบ่ บ่สูงบ่
ไผล่ะเปิดไมค์
ไปเดี๋ยวคันหนึ่งก็สูงแล้ว
ไผเปิดไมค์เดียวนี่ โอ้
ส.แทรคเตอร์นะครับ อยู่ในช่วงเผาไหม้ทำลายซากนะครับ เผาในล่างในดีนะครับ มากน้อยส่ำใดต้องติดตามนะครับ การเมบการวางการขวางนะครับ เมบเต็มลำ ขวางเต็มลำแล้วนะครับ ส.แทรคเตอร์นะครับ
ดีซี ผ่านนี้ เบาเลย ตัวใหญ่นะสมาชิก
ตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่ ตาเปล่าเห็นแล้ว
ในกล่องตัวใหญ่หรือเปล่า
ตาเปล่าเห็นเลย
โอ้ย เห็นควันมันพอเลย ในกล่อง
ว่ามื้อนี้มันสีเขียว อีเขียวอีหลีบ่มื้อนี้
เป็นตาเปล่าเนาะ ไปกลางโลก กลางให้มันดีๆ ได้อีก 200
ฟ้าหลัวนะครับมื้อนี้นะครับ
เท่าไงเดี๋ยวฮดเนาะ
สองสองหน่อย หวานเจี๊ยบครับ
โอ้ยเฮ็ดหยังบ่ได้เลย
ดูให้
บ่ขึ้นจักขีดได้มัน
แค่สิมาดู
เฮ็ดแล้วเด้อ
มี
ฟ้ารัวนะครับ เห็นต้นมีแมบนี่นะครับ
220
220 พันไป
220ผ่านแล้วนะครับ
สบายสบายเลย
ที่หลอด